ไม่ต้องเลือกแล้วค่ะ สีดำหรือสีขาวก็หล่อเหมือนกันค่ะ โปรโมชั่นดุๆเลยนะคะ ราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ ยกสูงลุยน้ำได้ เที่ยวต่างจังหวัดก็สนุกขับในกรุงเทพก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้เลือกนะคะ หรือใครอยากจะจัดหนักแต่งเต็มคันนะคะหล่อๆดูๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปชมรอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมสีดำกันก่อนเลยนะคะ ราคาเท่ากันเลยค่ะ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน พิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้ไฟหน้ามา multi-reflector นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนตัวสปอร์ตและก็ตัว Wildtrak เลยนะคะหล่อมากๆ มีไฟ daytime ส่องสว่างกลางวันเป็นตัว C นะคะ ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ตอนนี้ก็หล่อมากๆ แต่ว่าคันนี้นะคะ เราใส่ล้อแม็กมาเรียบร้อยเลยนะคะ อาจจะสูงกว่าตัวธรรมดานิดนึงนะคะอ่ะนี่มาดูกันนะคะ ยางเป็น ดี เซนติ เอ ที แล้วก็ลายแม็กลูกค้าเลือกเองค่ะแล้วแต่ชอบนะคะ ตัวนี้ก็ขอบ ยี่สิบ ไม่ต้องยกนะคะ ไม่ต้องโหลด ไม่ต้องยกนะคะ พอดีพอดีเลย อ่ะ แล้วก็ซุ้มล้อเดิมๆค่ะ ตัวนี้ก็จะไม่ลดมากนะคะ พร้อมใช้งานเหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะใส่ชุดแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Victor หรือ Raptor นะคะ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับตัวด้านหน้านี่คือเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ โลโก้นะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างนะคะ การตกแต่งจากโรงงาน ตัวไฟตัดหมอกนะคะ ในรุ่นนี้ให้มาเป็นสีส้ม หล่อไปอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะเน้นเป็นตัว ที่เอาไปใช้งานนะคะ เน้นออปชั่นเขาเรียกกลางๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดให้มาถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เทอร์โบเดี่ยว พละกำลังสูงขับสนุกและปลอดภัย หน้าตาหล่อเหลามาจากโรงงานรับประกันตัวรถ และเครื่องยนต์ ห้า ปีนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลหล่อมากๆ ด้านล่างค่ะความอเนกประสงค์นะคะ ก็จะมีห่วงลากจูงนะคะ ตัวนี้ก็ลากได้จูงได้นะคะ สามจุดห้า ตันเลยทีเดียวค่ะ ช่องระบายความร้อนนะคะ แล้วก็ตัวตะแกรงด้านในนะคะ ตอนนี้ก็ระบายความร้อนได้ดี เป็นพัดลมไฟฟ้าระบบรีเลย์นะคะ สายพาน timing เหมือนกันนะคะ แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ค่ะ รับประกันให้ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโล อันนี้คือด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างตัวรถกัน ตัวล้อแม็กเดิมนะคะ ให้มาขอบ สิบเจ็ด จากโรงงานยางบริดจสโตนนะคะ ตอนนี้เราก็ดูที่การใช้งานของลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าอยากจะได้เป็น ความหล่อนะคะ เพิ่มความหล่อแต่ใช้งานได้ก็แนะนำเป็นขอบ สิบแปดถึงยี่สิบ ไม่ต้องยกไม่ต้องโหลดนะคะ จะอยู่ในประกันพอดีเลยนะคะสำหรับช่วงล่างค่ะ ตัวนี้ก็เป็นปีกนกอิสระสองชั้นนะคะ เสริมครีบระบายความร้อนหรือว่าเหล็กกันโคลง มาให้ ด้านหน้าก็จะเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกค่ะ โช้คยังเป็น twin tube พร้อมรับน้ำหนักนะคะ พร้อมแบกเนาะสำหรับตัวแก้มข้างตัวนี้ระบายความร้อนได้จริง การตกแต่งนะคะ หูกระจกและมือจับนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะสำหรับตัวบันไดค่ะนี่ มาจากโรงงานเลยทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ มีการลื่นให้เรียบร้อยสำหรับตัวฟิล์มนะคะ เป็นไฮคูลเซรามิกรับประกันให้ เจ็ด ปีนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็มีฟองอากาศหรือว่ามีรอยขีดข่วนใด ๆ ก็มาได้เลยนะคะ ที่ศูนย์ได้เลยนะคะอ่าตัวนี้นะคะฝาถังน้ำมันค่ะ ตัวนี้ปลดล็อกรถปุ๊บค่ะ เปิดใช้งานได้เลยดีเซล แปดสิบ ลิตรเติมไปเลยค่ะนะคะอ่าแล้วก็ยกช่วงล่างนะคะ ตัวนี้จุดขายของ Ford เลยนะ คือช่วงล่างนะคะแชสซีที่มีขนาดใหญ่และโช้คที่อยู่นอกแชสซีนะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการทรงตัวการขับขี่การเข้าโค้งนะคะ ขับสนุกต้องปลอดภัยด้วยสำหรับตัวแหนบนะคะสี่เส้นแผ่นบาง อ่า นี่นะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังก็จะมีบันไดให้สำหรับปีนขึ้น ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีกล้องกะระยะจอให้ด้วยนี่นะ อยู่ตรงโลโก้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าการใช้งานง่าย ๆเลยนะคะ แสดงผลที่หน้าจอดูที่เส้นสีเขียว สีแดงหรือสีเหลืองนั่นแหละนะคะ ตัวนี้ลูกค้าหลายคนถามมานี่นะคะ ตัวอะคริลิกตรงนี้นะคะ ตัวนี้ปั๊มลงไปนะคะ เป็นคำว่า Ranger ไม่มีอะคริลิกใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ หล่อมาจากโรงงานเลยนะคะ สติกเกอร์ขวามือ XLS สามารถแกะออกได้ ตัวนี้เป็นไฟหลอดไฟไส้นะทุกคนนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ใหญ่โตมาก แต่เราสามารถเปลี่ยนเป็นโคมไฟ แอล อี ดี แบบ Full Option แบบตัวท็อปได้นะคะ เพราะว่าขนาดเท่ากันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปแทบทุกคันแล้วตอนนี้สำหรับตัวกันชนท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะทำความสะอาดง่ายเช่นกัน ตัวท้ายกระบะนะคะ ให้มาเป็น liner แท้ฟอร์ดทุกคันนะคะ ปั๊มฟอร์ดแบบนี้นะคะ ด้วยความอเนกประสงค์นี่นะคะ มีห่วงให้เรียบเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็ด้านในเดี๋ยวไปดูนิดนึง ตัวนี้ก็ให้แอร์แบ็กมาถึง หก ลูกแล้วแหละ พร้อมใช้งาน นี่นะคะ แล้วก็เบาะหุ้มหนังมาเรียบร้อยพวงมาลัยไฟฟ้า หน้าจอทัชสกรีนแบบนี้ เออนะคะ หล่อมากๆดุมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะให้พยางไปด้วยสำหรับตอนด้านหลัง อืมนะคะ นี่ก็กว้างอเนกประสงค์นะ นี่เราใส่กล่องไปแบบขนาดใหญ่โตเลยนะ ใส่ได้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูสีขาวกันบ้าง เออ ว่าสีขาวของเราจะหล่อขนาดไหน นี่ดำและนี่ขาวนะคะ ขาวนี่คือแบบว่าแค่ติดฟิล์มมาอย่างเดียวนะคะ ยังไม่ได้ใส่ชุดแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ อาร์ เอ ของเราก็มีรถในสต็อกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ่ะนี่นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ สไตล์การตกแต่ง และนี่คือล้อแม็กเดิมๆที่มาจากโรงงานหน้าตาแบบนี้นะคะ ขอบ สิบเจ็ด ยาง Bridgestone แล้วก็ถ้าเป็นล้อแม็กที่แต่งแล้วก็จะประมาณนู้นนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบ ชอบแบบไหนใส่แบบนั้น ชอบสีไหนก็จัดสีนั้นเลยนะคะ วันนี้ก็พามาชมแบบนี้เลยนะคะ นี่สีขาว แล้วก็นี่สีดำและดีสีเทานะคะ ถ้ามาดูที่โชว์รูมค่ะจะจะเห็นชัดจะรู้เลยว่าเราชอบสีไหนค่ะ สีเทาจะให้อารมณ์แบบอ่าผู้ดีผู้ดีนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายๆแบบนี้เออนะคะ สีดำจะเน้นดุเออนะคะ สีดำนี่คือดุเลยนะคะ แต่งยังไงก็ดุไม่แต่งก็ดุนี่นะคะ นี่แค่ใส่ล้อแม็กดุขนาดนี้นะคะ สีขาวจะได้ให้ความแบบเอ่อเขาเรียกว่าพรีเมียมนิดนึงนะคะ พอแต่งมามันก็จะเขาเรียกว่าเหมือนมันจะ อ่าแล้วแต่คนชอบอย่างเดิมของลุงอย่างเงี้ยลุงชอบดำนะคะ Black Edition เลยนะคะสำหรับขาวก็จะเป็นตัดกันเป็นสี two-tone นะคะ เน้นไปทางเรียบหรูนะคะ ดูแพงนะคะ แต่งดูก็ได้แต่ว่าต้องแต่งทั้งคันจริง ๆ ถึงจะดูได้นะอ่ะนี่คือแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะคะ เลือกก็จัดเลยนะคะ ขาวดำนะคะ เทาสีดำเราก็เออสีสีบรอนซ์เราก็มีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าจองไปแล้วนะคะรถก็ค่อนข้างจะ ต้องรอนานนิดนึงนะคะสำหรับตัวสีบรอนซ์นั่นเองค่ะโอเคนะคะ ชอบก็ถูกใจใช่ก็กดจองค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า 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 ทิ้งไว้ให้เรียบร้อย เป็นยังไงบ้างคะ ถูกอกถูกใจไหมคะสำหรับ ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้นะคะ โปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ รับรถก่อนสิ้นปีนะคะ มีลุ้นจับรางวัลด้วยนะคะ เอารถไปเที่ยวปีใหม่สนุกสนุกเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกด subscribe ด้วย บ๊ายบาย